สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน นี่เฮามาอยู่ที่อยู่ที่อำเภอชานุมานครับนี่ครับอำเภอชานุมาน เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศมันดีขนาดครับเบิ่งต้นต้นตาลนะ ต้นตาลหลายหนึ่ง คือมันแจ้งมันแจ้งมันแจ้งเลยครับงามต้นตาล มองคนแห่ยักษ์นั่นแหละครับอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับ สุดเขตแดนสยามประเทศไทย ไทยแลนด์ อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญถ้าเบิ่งแม่น้ำโขงครับ โอ้ยหมื่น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 เบิ่งต้นตาลมันครับ มาขายของครับ มาขายของตลาดนัด มันยังเช้าอยู่ผม เพราะว่าของกับพร้อมขายแต่ลูกโป่งอะนะก็เลยบ่ทันได้ลง มันยังเช้าอยู่ผมก็เลยแวะมาเบิ่งน้ำก่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำถ้ากับฟื้นไข้ครับ ไข้สามสี่มื้อโอ้ยลุกก็บ่ขึ้นหยังก็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเลยบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยครับบ่มีแรงเลยมันมันเป็นไข้มันบ่อยากเฮ็ดหยังอะนะไข้หวัดใหญ่นะครับไข้หวัดใหญ่หวัดหยังเฮาบ่ธรรมดานี่แหละเบิ่งน้ำโขงครับเพิ่นว่าทรงๆว่าซั่นบ่ขึ้นบ่ลงทรงๆโตนะครับหน้าจอก็คือเป็นเนี่ย มันมันตกน้ำโทรศัพท์ผม มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นด่างๆครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่อำเภอชานุมานครับ นี่บรรยากาศดีครับ เป็นครึ้มๆฝนแต่ว่าก็บ่มีฝนเด้พี่น้อง เป็นครึ้มๆเป็นครึ้มๆมื้อนี้เป็นตลาดนัดของอำเภอชานุมานครับ วันอาทิตย์ เป็นตลาดนัดเช้าอำเภอชานุมาน พี่น้องทั้งฝั่งทั้งฝั่งพุ่นทั้งฝั่งลาวก็กำลังมาพุ่นเห็นบ่ครับพุ่นที่เรือกำลังข้ามมาน้อยๆพุ่นครับ อืมเพิ่นว่าน้ำโขงทรงๆโตบ่ขึ้นบ่ลงว่าซั่นครับ อำเภอชานุมานก็มีการแข่งเรือกันนะครับ อยู่อยู่นี่แหละแข่งอยู่นี่แหละครับ วันที่ สิบสี่ตุลาฮอดยี่สิบตุลา นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ แถวๆนี่แหละ ยี่สิบโอ้สิบสี่ตุลาถึงยี่สิบตุลา ยี่สิบเอ็ดเพราะว่ามันแข่งเพิ่นเพิ่นงานเพิ่นเริ่มเจ็ดมื้อ แข่งนี่แหละงานก็สิเริ่มจัดอยู่นี่แหละครับ สถานที่จัดการจัดงานก็อยู่นี่แหละ ครับบรรยากาศดีครับ อำเภอชานุมาน ผมบ่มั่นใจว่าทางนั้นบ้านหยังเนาะ บ่ได้บ่ได้เบิ่ง ว่าทางพุ่นบ้านเป็นบ้านหยัง ทางพุ่นประเทศลาวครับสปป.ลาว แต่บ่ฮู้ว่าบ้านหยังครับ นี่เรือประมงเพิ่นเรือหาปูหาปลา ครับ ครึ้มครับ ครึ้ม แต่ว่าก็บ่มีฝนเด้แต่ว่าก็ครึ้ม ครับผม บ้านนี่แหละครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีบรรยากาศดีแต่เช้าแต่เช้าครับ เบิ่งต้นตาลมัน งามครับ งามงามสแคปไว้ก่อน อืม แต่ว่ามานำทางมื้อเช้านี่ฝนตกครับ ฝนตกอยู่แถวบุงเขียว แถวบุงเขียว ลูกโป่งก็เปียกเล็กน้อย ไฟก็เหลือตาเดียว เอ้าอีหลีตัวนั้นถ้าก็สังเกตเห็น ว่าไฟเหลือตาเดียว ไฟหรี่ครับ ต้นต้นตาล ต้นตาลต้นตาล ตอนนี้คือโผล่ออกมาเลย ครับผมบอกไปเบิ่งข้างนอกนำกันครับ ไปเบิ่งหม่องอยู่ตลาดนำกันเด้อครับ ไป นี่ครับ ถ้าก็ได้ออกมาฮอดตลาดแล้วครับ ตลาดไม่ใช่ถนนใหญ่ครับเส้นไปเส้นไปมุกดาหารจนน้ำจุดที่ว่างหันไปเข้าไปว่างหันมันติดโขงครับ เข้าไปอีกประมาณสองกิโลกิโลหนึงนี่แหละครับบ่ถึงสองโล โลก็กว่านี่แหละ ครับ โอ้ตลาดเขาก็อยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้เขาก็สิเป่าลูกโป่งครับ เป่าลูกโป่งซ่อมลูกโป่งซ่อมนี่แล้วก็เป่าเพิ่ม ครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนเสร็จแล้วนำกันเด้อครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ครับลูกโป่งฮะประมาณสามสิบกว่าโลครับบ่ได้เป่าหลาย มันขึมย่านฝนเนี่ย ย่านขึมสวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ
สวัสดีค่ะ
ทาง Facebook พร้อมครับ
สวัสดีเบอร์สองทางค่ะ
สวัสดีคร
โอ้ยฝันตกเลยนี่แม่นบ่
บ
โอ้ยอย่าไก่หลาย ตีนกาหลาย
ครับผมประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้คลิปเดี๋ยวพ่อช้ำนี่ก่อนครับร่ำรวยสุขุทุกคนครับ ผู้ใดเข้ามาติดตามเราชมให้โชคให้หมานครับร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ